11 นาฬิกาเศษนะคะ ตอนนี้ทนายนกเขานะคะ นิติธรล้ำเหลือค่ะ เดินทางมาที่ CIB นะคะ ร่วมด้วยกับอาจารย์คมสันโพคงค่ะ คุณหมอตุลนะคะ แล้วก็คุณสมชายแสวงการค่ะ เพื่อที่จะมายื่นนะคะ เรื่องให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ พวกเขามาแจ้งความกันเพื่อให้เอาผิดกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ หลังจากที่ปรากฏคลิปเจรจากับทางคุณฮุนเซนค่ะ
พวกเราหลายท่านนะครับมายื่น ขอร้องทุกข์กล่าวโทษการกระทำอัน เข้าข่ายกระทำความผิดอาญา ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง อย่างที่ประชาชนทั่วประเทศ สื่อมวลชน ได้รับทราบนะครับคลิป สนทนา ระหว่าง คุณแพทองธารกับ คุณฮุนเซน ซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาของกัมพูชา แล้วก็มีข้อความอันปรากฏ 17 นาที 6 วินาทีซึ่งเป็นการยืนยัน จากคุณฮุนเซนเองว่าเป็นคน ปล่อยคลิปดังกล่าว ในระหว่างการพูดคุยแล้วคุณแพทองธารก็ยอมรับว่าเป็นเสียงตนเองชัดเจนว่าไม่ต้องมีข้อถกเถียงว่าเป็นคลิป AI หรือคลิปปลอมตามที่มีผู้พยายามบิดเบือน นายกรัฐมนตรีเป็น ประมุขของฝ่ายบริหารเป็นตัวแทนของประเทศ ไปเจรจาความเมืองใดๆก็ตามจะอ้าง เหตุว่าเป็นเทคนิคในการเจรจานั้นฟังไม่ขึ้นครับ เพราะเนื้อหา ในสิ่งที่พูดนั้น เป็นสิ่งที่กระทบต่อความมั่นคง ของประเทศมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา หมวด 3 เรื่องความมั่นคง ต่อราชอาณาจักรภายนอกราชอาณาจักรนะครับ